ตำนานหมายเลข 10 คนใหม่ของทีมชาติบราซิลได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะครับนี่แหละครับคนที่จะมาสวมเสื้อหมายเลข 10 คนใหม่ของทีมชาติบราซิลครับนั่นคือราฟินญ่านะครับ ย้อนกลับไปนะครับสำหรับผลงานของราฟินญ่าในฤดูกาลนี้นะครับในการเล่นกับบาร์เซโลนาครับผลงานสุดยอดนะครับนี่ถือว่าเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในยุคของฮันซี่ฟลิกกับบาร์เซโลนาครับย้อนกลับไปดูสถิติของราฟินญ่าครับในฤดูกาลนี้ในการลงเล่นกับบาร์เซโลนานะครับเขาลงเล่นไปทุกรายการกับบาร์ซ่าไป 17 นัดครับยิงประตูใส่คู่แข่งไป 12 ลูกแล้วก็ทำไปอีก 10 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่า 17 เกมที่ลงเล่นมีส่วนกับการได้ประตูของบาร์เซโลนาไปถึง 22 ประตูด้วยกันนะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตของราฟินญ่าเลยนะครับส่วนสถิติในการลงเล่นนะครับ ถ้าแยกในทุกรายการที่ลงเล่นนะครับในเกมลาลิก้าสเปนนี่ราฟินญ่าเล่นไป 13 นัดครับยิงไป 7 ลูกแล้วก็ทำไป 8 แอสซิสต์ครับผลงานก็ถือว่าดีทั้งยิงประตูดีทั้งการแอสซิสต์เลยครับส่วนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลงเล่นไป 4 นัดครับยิงไป 5 ประตูแล้วก็ทำไป 2 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับด้วยผลงานที่เฉิดฉายแบบนี้ด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดยอดแบบนี้นะครับแน่นอนครับทีมชาติบราซิลจะขาดทางราฟินญ่าไปไม่ได้ครับแล้วด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับมันก็เหมาะสมมากๆที่ราฟินญ่าจะสวมใส่เสื้อหมายเลข 10 ต่อจากเนย์มาร์จูเนียร์แหละครับ โดยทีมชาติบราซิลครับ เดี๋ยวในรอบนี้นะครับสัปดาห์ทีมชาติก็จะมีโปรแกรมลงเตะ 2 นัดด้วยกันนะครับโดยมีการเรียกผู้เล่นไป 23 คนโดยจะเตะเกมแรกครับกับเวเนซุเอลาก่อนนะครับและอีก 1 เกมก็จะเตะกับทางอุรุกวัยนะครับเกมเจอกับเวเนนี่จะเตะในเช้าวันที่ 15 นะครับแล้วก็เกมเจอกับอุรุกวัยครับจะเตะเช้าวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับจะต้องมารอดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับส่วนราฟินญ่าครับก็มีการยืนยันนะครับว่าจะสวมเสื้อหมายเลข 10 อย่างเป็นทางการนะครับโดยผู้เล่นหลักๆที่เรียกมาชุดนี้นะครับของทีมชาติบราซิลก็จะมีวินิซิอุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริดนะครับวินิซิอุสนี่ก็ใส่หมายเลข 7 นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีพวกซาวินโญ่นะครับที่มาจากแมนซิตี้นะครับนี่เป็นแผงเกมรุกแดนกลางยังมีพวกบรูโน่กิลมาไรจากนิวคาสเซิลนะครับลูคัสปาเกต้ามีทางฝั่งของ อังเดรนะครับจากวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็มีอันเดสเปเรล่าจากฟูแล่มส่วนเกมรับนะครับก็จะมีพวกดานิโลครับดานิโลนี่คือกัปตันทีมเลยนะครับมาจากยูเว่ครับมาควินยอสนะครับแล้วก็กาเบรียลมาการเยสที่จะเป็นผู้เล่นหลักๆครับส่วนผู้รักษาประตูก็จะมีเอเดสันเลยครับจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับนี่คือผัง line up นะครับที่บราซิลเรียกตัวมาในทีมชุดนี้นะครับก็ต้องรอดูครับว่า 2 เกมหลังจากนี้นะครับในการเจอกับเวเนซุเอลาและก็ในการเจอกับอุรุกวัยบราซิลจะผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ต้องมาดูฟอร์มของราฟินญ่าด้วยนะครับว่าจะเฉิดฉายเหมือนกับตอนเล่นอยู่กับบาร์เซโลนาหรือเปล่านะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันนะครับย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาครับแน่นอนครับ ใครที่ใส่เสื้อหมายเลข 10 ให้กับทีมชาติบราซิลล้วนแล้วแต่เป็นตำนานทั้งสิ้นครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับยุคแรกเลยครับก็ต้องเป็นเปเล่นะครับนี่คือตำนานที่สุดของทีมชาติบราซิลครับไล่มาที่เหลือนะครับก็ที่ผมทันนะก็มีริวัลโดนะครับโรนัลดินโญ่ที่เคยสวมใส่เสื้อหมายเลข 10 มาแล้วนะครับและล่าสุดนี้ก็เป็นทางเนย์มาร์จูเนียร์นะครับที่ใส่เสื้อหมายเลข 10 ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าราฟินญาในเสื้อหมายเลข 10 แล้วก็ในนามทีมชาติบราซิลผลงานมันจะเฉิดฉายขนาดไหนและฤดูกาลนี้นะครับนอกจากการได้สวมเสื้อหมายเลข 10 ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับในทีมบาร์เซโลนานะครับทางฝั่งของราฟินญาเองก็ได้สวมเสื้อบาร์เซโลนาแล้วก็มีการสวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นปีทองอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะครับของทางราฟินญาครับ ส่วนสถานการณ์ของทีมชาติบราซิลนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ปี 2026 ครับตอนนี้นี่บราซิลอยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับเล่นไป 10 นัดชนะไป 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 ด้วยกันครับตอนนี้ตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เจนตินาอยู่ 6 แต้มด้วยกันนะครับตอนนี้การแข่งขันนี่ก็ผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าคงจะไม่มีปัญหานะครับบราซิลยังไงก็จองที่แน่นอนนะครับในการไปฟุตบอลโลกปี 2026 โดยอัตโนมัติครับซึ่งในโซนอเมริกาใต้ครับมีทั้งหมด 10 ทีมอันดับ 1 ถึงอันดับ 6 ก็จะได้ไปฟุตบอลโลกปี 2026 โดยอัตโนมัติครับส่วนอันดับที่ 7 นะครับก็จะต้องไปเพลย์ออฟกันอีกทีหนึ่งซึ่งดูจากสถานการณ์ตรงนี้ดูจากคุณภาพของตัวผู้เล่นครับไม่มีปัญหาครับบราซิลยังไงก็จองที่อย่างแน่นอนแหละครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการที่ราฟินญาฟอร์มฮอตเหลือเกินในเวลานี้แล้วได้ใส่สวมเสื้อหมายเลข 10 ของทีมชาติบราซิลนะครับถือว่าเหมาะสมไหมกับเบอร์นี้นะครับสำหรับทางราฟินญาแล้วคิดว่าเขาจะสามารถทำฟอร์มได้อย่างเปรี้ยงปร้างเป็นตำนานให้กับทีมชาติบราซิลได้หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางครับของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์ขับอยู่ณเวลานี้ครับขอแนะนำนี่เลยครับช่วงปลายปีแบบนี้ Suzuki นะครับตอนนี้มี Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีครับมี2ออปชันให้คุณเลือกครับออปชันแรกครับรับส่วนลดสูงสุดกว่า 84,000 บาทแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนนี่คือออปชันที่1ออปชันที่2นะครับฟรี Suzuki Worry Free Program นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปีนะครับออปชันไหนก็ได้ครับคุ้มค่าทั้งนั้นนะครับหากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับหากใครสนใจก็ไปได้เลยนะครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าอยากไปสัมผัสรถด้วยตัวเองครับคุณไปได้เลยนะครับที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับบริการดีอย่างแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ